โอ้ โอ้ ตั้งแต่วันที่เราได้แยกทาง มาวันนี้ ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเธอ พยายามจะเริ่มใหม่ แต่หัวใจไม่พร้อมที่จะเดินต่อไป ไม่ว่าเหตุผลคืออะไรที่ทำให้เรา ต้องแยก ทาง แต่อีกนานไหม กว่าใจของฉันจะเริ่มใหม่ได้เหมือนเดิมอีกครั้งเพราะมีเธออยู่ในนั้นยังคงมีเธอในฝัน ไม่อาจลบเลือนเธอได้เลยไม่อาจมีใครได้เลยเธอยังอยู่ในนั้นแม้จะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันฉันไม่อาจเริ่มใหม่กับใครเพราะหัวใจ มันเป็น แค่เธอ สวัสดีนะครับ Benzjiraroj AF12 นะครับ โอ้ โอ้ อยากจะกลับไปหาเธอ แต่ก็รู้ดี ว่าระหว่างเรา คืออะไร ทำได้เพียงแค่เท่านี้ ให้เรื่องราวที่มี เลื่อนไปช้าๆไม่ว่าเหตุผลคืออะไรที่ทำให้เรา ต้องแยก ทาง แต่อีกนานไหม ว่าใจของฉันจะเริ่มใหม่ได้เหมือนเดิมอีกครั้งช่วยกันแล้วเพราะมีเธออยู่ใน Yeah ไม่อาจลบเลือนเธอได้เลยไม่อาจมีใครได้เลยเธอยังอยู่ในนั้นแม้จะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันฉันไม่อาจเริ่มใหม่กับใครเพราะหัวใจ มันเป็นของเธอ No no no.
Oh, no เพราะมีเธออยู่ในนั้นยังคงมีเธอในฝัน ลบเลือนเธอได้เลยไม่อาจมีใครได้เลยเธอยังอยู่ในนั้นแม้จะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันฉันไม่อาจเริ่มใหม่กับใครเพราะหัวใจ เลือกจะจำแค่เธอ โอ้ โอ้ ขอบคุณครับโอ้โห ให้เลยเหรอ ขอบพระคุณนะครับ ขออนุญาตพี่ๆด้านหลังพี่ๆในงานนะครับขออนุญาตรับพวงมาลัยสัก3 ชั่วโมงนะฮะ โอ้โหขอบพระคุณนะครับ ใครสมทบทุนได้อีกนะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนคลับเท่านั้นนะครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับโหวันนี้คิดถึงมากๆนะคิดถึงแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็คิดถึง AF ทุกคนไหนใครคิดถึง AF ขอเสียงดังๆหน่อยเซ่ โอ้โหโอ้โห ขอบพระคุณครับ ฮัลโหล โอ้ขอบพระคุณนะครับ มีใครช่วยหนูไหม ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ ขอประทานโทษพี่กุ้งจริงๆนะครับคิวนี้ไม่ได้บอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ขออนุญาตฝากด้วยนะครับอันนี้นะฮะ พี่กุ้งบอกฝากแล้วฝากเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอเคนะครับขอบพระคุณคนมากนะครับเพลงที่จบไปเมื่อกี้นะครับผมเพลงที่ส่วนตัวนะครับฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกับพรรคพวกของเบน นะครับผมขอเสียงดังๆให้กับคนต่อไป